โรงเรียนพบพระวิทยาคม มีนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งชื่อว่า ชมรมชาวดอกสนทำได้ทำได้
จากการเข้าร่วมโครงการเด็กไทยทำได้ จึงทำให้เราได้ก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าชมรมชาวดอกสนทำได้ทำได้
ครับสำหรับ วัตถุประสงค์นะครับของการจัดตั้งชมรม ชาวดอกสนทำได้ทำได้นะครับของโรงเรียนพบพระวิทยาคมนะครับก็เพื่อที่จะ มุ่งเน้นให้ สนับสนุนนะครับการทำงานของชมรมนี้สนับสนุนเรื่องสุขภาพของนักเรียนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการร่วมกัน
นะครับ กิจกรรมที่ชาวชมรมชาวดอกสนทำได้ทำได้ได้ดำเนินงานก็คือ กิจกรรมสุขาน่าใช้ กิจกรรมเด็กไทยฟันดี และกิจกรรมอย.น้อยนะครับสำหรับกิจกรรมสุขาน่าใช้นะครับ ก็ทางชมในกิจกรรมสุขาน่าใช้ก็จะมีการตรวจความสะอาดห้องน้ำการตรวจเช็ครองเท้า แล้วก็การนำรองเท้าไปวางนะครับ และการทำน้ำยาสบู่เหลวน้ำยาล้างมือไป ไว้บริเวณหน้าห้องน้ำรอบๆโรงเรียนนะครับ ส่วนกิจกรรมของอย.น้อยนะครับ ก็จะมีการตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร และตรวจความสะอาดของมือผู้ปรุงอาหาร และภาชนะภายในของโรงเรียนนะครับ
สำหรับอุปสรรคปัญหานะครับของการดำเนินงานของชมรมชาวดอกสนทำได้ทำได้เนี่ยปัญหาแรกก็คือในเรื่องของนักเรียนนะครับผู้ใช้ห้องน้ำโดยทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ตระหนักถึงความสะอาดนะครับ ก็มีวิธีการแก้ไขคือให้ ชาวชมรมเนี่ยช่วยกันทั้งติดป้ายประกาศทั้งมีการรณรงค์นะครับ การประชาสัมพันธ์ในหน้าเสาธงแล้วก็เสียงตามสายนะครับเพื่อให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักให้เขาเห็นความสำคัญของความสะอาดของห้องน้ำ แล้วก็ การใช้โรงอาหารอย่างถูกวิธี
นโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนพบพระวิทยาคมนะครับก็โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญในการ วิเคราะห์แล้วว่าคนไทยเราเนี่ยต้องเป็นคนดี คนเก่งและก็มีความสุขนะครับได้เริ่มแต่ปีการศึกษา 2552 ต้นมาเนี่ยได้ปลูกฝังเรื่องของคุณธรรมสำนึกความเป็นชาติไทยและวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียนทุกคนรวมทั้งบุคลากรการศึกษาอื่นๆด้วย ในปีการศึกษา 51 52 และเข้ามาสู่ 53 นี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมในเรื่องคุณธรรมโรงเรียนเป็น ต้นแบบ โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำเพราะนั้น อันนี้โรงเรียนเรายึดถือเป็นหลักปฏิบัติตลอดมาครับ
ทุกวันนี้ยังคงมีรุ่นน้องที่ทำงานต่อจากรุ่นพี่ ต่อไป